เป็นไงทุกคนทรงเริ่มมาแล้วนี่เป็นไง นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย รอแวบเลยนะ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้นะครับพาท่านนะฮะมาดูรถลูกค้าที่อู่ช่างดอนบ้านโป่งกันซึ่งคันนี้จะเป็นรถลูกค้า รถ Hino S700 นำเข้าจากญี่ปุ่นครับคันนี้ของบ้านกุ้งนางฟาร์มควายงามครับของเฮียเขียวนะครับและซอกุ้งนางนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ก็ประมาณสัก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้เสร็จแล้วครับ เป็นไงทุกคนทรงเริ่มมาแล้วนี่เป็นไง ทรงมันได้จริงๆครับทรงมันหล่อจริง Hino S700 12 ล้อแท่นเตี้ย หลังคาสูงนะครับ อันนี้เป็นหลังคาสูงหัวแคป แท่นเตี้ยหน้าหลัง หน้าแหนบหลังถุงลมนะครับเครื่อง E13 อันนี้เป็นเกียร์กึ่งออโต้12 เกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์กึ่งออโต้บอกเลยว่าขับดีขับนุ่มแน่นอนนะครับขับดีขับนุ่มอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้นะครับ ติดตั้งผ้าใบกันสาดด้านข้างแล้วนะครับแล้วก็หลังคาเนี่ยก็ทำการมุงเรียบร้อยนะครับ ความยาวคันนี้ตัวกระบะนี่ประมาณ9 เมตร 40นะครับประมาณ9 เมตร 40พร้อมกับตัว ลิฟต์ท้ายข้างหลังด้วยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ปูยางกันลื่นแล้วนะครับปูยางกันลื่นแล้วข้างในก็จะมี ตัวแผงกั้นเลสนะครับก็ทำการติดตั้งแล้วนะครับประมาณนี้ ผ้าใบด้านข้างเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าใบที่ใช้กันสาดเวลาฝนตกนะ ซึ่งอันนี้ก็ ทีมงานช่างนะครับก็ทำการติดตั้งเรียบร้อย อันนี้สติ๊กเกอร์ด้านข้างกุ้งนางฟาร์มควายงามพญาแลเมืองพญาแลครับจังหวัดชัยภูมิ ก็อันเนี้ยสติ๊กเกอร์ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะออกแบบใหม่นะครับก็เดี๋ยวสติ๊กเกอร์อันเนี้ยเป็นงานออกแบบของน้องแตม All New OK Bus นะครับแตมลาดลีนะครับก็เดี๋ยวน้องแตมถ้าเกิดว่าเขาว่างนี่เขาก็น่าจะ ส่งแบบมาให้ใหม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวทางร้านสติ๊กเกอร์เนี่ยก็จะทำการปริ้นแล้วก็แปะข้างรถ ซึ่งตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Hino S700 สวยๆอย่างนี้ติดต่อมาเลยครับพร้อมบริการตอนนี้มีหลายคันมากอยากขายมากตอนนี้ราคาไม่แรงด้วยนะครับตอนนี้ราคาก็ราคาลดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะดังนั้นนะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการรถที่ราคาไม่แรงคืนทุนไวนะครับต้องเป็น Hino S700 นำเข้าจากญี่ปุ่นอัตราความประหยัดนะครับผมการันตีเลยว่ามันไม่ได้กินมากอย่างที่คิดมันไม่ได้กินแบบรถอย่างที่คิดเพราะว่าระบบที่ร้านเนี่ยเป็นระบบแท้จากญี่ปุ่นและนำเข้ามาทั้งคันไม่ได้มีการยำอะไรทั้งสิ้นนะฮะดังนั้นนะ มั่นใจได้เลยครับว่าเรื่องระบบไฟแรงต่างจบแน่นอนและตามมาด้วยความประหยัดที่ตอบโจทย์กับงานของลูกค้าอย่างแน่นอน ล้อมิเนียมปัดเงานะครับ มาแล้วนะครับอันนี้เป็นล้อเดิมซึ่งอันเนี้ยเหลือยาง นะครับเหลือยางอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการยางเก่าคันนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะคันนี้ก็จะเป็นยางเบอร์245 70 19.5 เดี๋ยวเราถอดมาก่อน นะครับเดี๋ยวเราถอดมาก่อนนะเดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพแก้มอะไรโดยรวมนะครับว่าแก้มสวยไหมอะไรไหมประมาณนี้นะว่าปีไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เฮียเขียวเขาก็สั่งใส่ยางใหม่ทั้ง12เส้นเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะยางชุดเนี้ยมันก็สามารถใส่ต่อได้แต่ด้วยความที่ว่างานของเฮียเขียวเนี่ยเป็นงานที่วิ่งทางไกลครับผมเกรงว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ยางชุดนี้ไปอ่ะผมเกรงว่าเวลารถวิ่งไปร้อนใช่ไหมผมกลัวมันจะระเบิดนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งใกล้ๆได้อยู่แต่ว่าเขาวิ่งต่างจังหวัดวิ่งทางยาวครับถ้าเกิดว่าใช้ยางชุดเนี้ยผมเกรงว่ามันจะรับไม่ไหวแล้วมันจะระเบิดเพราะว่ารถมันจอดนานแล้วครับมันก็จอดประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะมันจอดนานกลัวว่ายางมันจะแข็งครับ จริงๆถ้าเกิดว่าเราวิ่งงานทางใกล้ๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็พอเอาได้นะมันก็พอใช้ได้อยู่ สำหรับยางเก่าตัวเนี้ยครับล้อหน้าอันนี้ก็กำลังปัดเงาอยู่นะครับเดี๋ยวรอเขาปัดเงาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอากลับมาใส่ ก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนยางด้วยครับแต่ว่าที่แน่ข้างหลังครับครอบดุมของช่างเดย์นะครับ สวยไหม เสานี่โชว์เลดหน้าหลังนะตัวคอกตัวรั้วนี่โชว์เลดโชว์เงาเลดหมดเลยอะเนี่ยแผงข้างก็โชว์เงาเลดเหมือนกัน ภายในนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า จะเอายังไงดีภายในเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการติดตั้งกล้องหน้าหลังติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ แต่ว่าภายในคันนี้เดิมๆเข้ามาสวยนะภายในเขาเนี่ย เกียร์กึ่งออโต้12 สปีดนะครับรับประกันได้เลยว่าขับดีขับนุ่มขับสบายและประหยัดอย่างแน่นอนวงเล็บถ้าเกิดระบบไม่มีปัญหา ต้องบอกอย่างนี้ใช้โคตรดีนะลูกพี่ผมบอกว่าเกียร์ออโต้เนี่ยใช้โคตรดีถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหา ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านเฮียงเจริญยนต์ด้วยนะครับที่ส่งรถดีๆให้ลูกค้าได้ใช้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับเป็นตัวกลางในการดูแล ในการต่อรถนะครับอะไรต่างๆประสานงานเอาง่ายๆคือเป็นในหน้าแหละถ้าเกิดว่าใครสนใจรถบรรทุก S700 มือ2นำเข้าจากญี่ปุ่น นะ ลองทักมาคุยกันดูครับราคาไม่แรงอย่างที่คิด ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบอินวอยมันก็ได้นะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบอินวอยก็ได้นะเอาแบบไปต่อเอาแบบว่าไปจดทะเบียนเองอ่ะก็ราคาก็ลดไป ราคาก็ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ไฟหน้าอันนี้ ไฟหน้าสวยมากเลยอ่ะ พี่อ๋ออยู่ไหมพี่อ๋อไม่อยู่ ไฟหน้าอันนี้สวยมาก เห็นพี่อ๋อว่าตัวนี้ไฟหน้าตัวนี้เป็นงานของน้องทิวนะครับน้องทิวทักพาร์ทปานบุรีวันนั้นที่ว่าลงไปช่วยน้ำท่วมที่สตูลนะครับร้านทักพาร์ทนะครับเจร้านทักพาร์ทและน้องทิวนะครับก็ช่วยสมทบทุน ค่าน้ำมันนะครับช่วยสมทบค่าน้ำมันไปด้วยนี่นะฮะร้านทักพาร์ทปานบุรีนะครับอันนี้เป็นงานเขาเลยนะครับผมว่าน่าสวยนะ คิดว่าไฟเลี้ยวนี่น่าจะเป็นไฟวิ่งนะ เฟี้ยวฟ้าวเผาแก้วจริงๆของเดิมนี่มันจะเป็นสีส้ม ตรงนี้ก็สีส้ม แต่ว่าตอนที่ว่าเป็นสีส้มอ่ะมันดูแบบแปลกตามากเลยนะมันดูไม่เข้ากัน เนี่ยตอนเนี้ยเปลี่ยนมาใช้แบบใสนี่โอ้โหมันสวยนะ มันดูเข้ากับสีตัวเนี้ย สีตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทา เทาอะไรนะเทาลัมโบนะครับ เทาลัมโบน่าจะเป็น V2 ไหมผมลืม อู่ช่างดอนเขาเคลือบเงาด้วยครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เงามันด้านๆนะมันก็ไม่เท่าไหร่ครับมันดูมันก็ไม่ขนาดนี้แน่นอนแต่ว่าอันนี้เขาเคลือบให้มันเงาด้วย แล้วก็เดี๋ยว จะมีลายเพ้นท์ตรงนี้ด้วย นะครับเดี๋ยวจะมีลายเพ้นท์ตรงนี้ด้วย รู้สึกว่างานเพ้นท์เนี่ยเห็นพี่อ๋อว่าน่าจะเป็นของช่างออฟนะครับช่างออฟสุนชัยนะ ช่างออฟนี่โอ้โหพูดถึงขนลุกเลย <laughs> ระดับต้นๆของประเทศเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรอชมตอนหลังทำลวดลายเสร็จนะครับว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับแต่รับประกันเลยว่าคันนี้นะครับถูกใจนะครับสายควายประกวด สายควายงามวัวงามเนี่ยถูกใจแน่นอนครับขึ้นง่ายลงง่ายขับสบายขับคล่องนะครับอะไรอะไรต่างๆไม่ต้องกลัวอะไรมีเพียบราคาก็ไม่แรงคืนทุนไวด้วยนะ รถขึ้นรถเตี้ยนะครับขึ้นง่ายลงง่ายหัว700ขับนุ่มขับสบายภายในกว้างขวางกินนอนในรถสบายครับ เดินทางไกลๆสบายคนขับไม่ค่อยเหนื่อยนะครับแล้วก็พื้นที่ในการบรรทุกเนี่ยยาวด้วยจากปกติถ้าเกิดว่า ท่านใช้รถ6ล้อประมาณ 2-3 คันขนคันนี้คันเดียวอาจจะขนหมดนะครับเพราะว่ากระบะตัวนี้มันยาวได้สูงสุด9เมตร70นะครับความยาวกระบะสูงสุด9เมตร7เลยนะ ตอนนี้กำลังจะขยับไปด้านหน้าครับเดี๋ยวขยับไปทางหน้าอู่ตรงนู้นครับ ปิดเครื่องปั๊มลมอยู่ ตอนนี้ตั้งรอบเดินเบาไว้สูงครับปั๊มลม วอร์มเครื่องนะครับ อันนี้มีเซ็นเซอร์กันหลับด้วยนี่ครับนี่คือตัวกันหลับ มันเป็นเซ็นเซอร์ตัวจับม่านตา เป็นแสงอินฟราเรด ไฟหน้าสวยไฟหน้า ฝาท้ายปิดแล้วฝาท้าย บันท้ายประมาณนี้ครับ โหหล่อจริงๆทุกคน นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย หล่อไหม หล่อแวบเลยนะ แหมอิจฉาเฮียเขียวจริงๆที่ได้รถดีๆไปใช้รถหล่อ สีสวยอะ สวยมาก โหนี่ถ้าเกิดว่าล้อหน้าได้ล้อชุบกับ ครอบดุมมาใส่นะโอ้โหน่าจะหล่อมากเลย ประมาณนี้ครับรอชมตอนเสร็จได้เลยนะครับ รับประกันความหล่อแน่นอนหล่อและทรงดี รอดูรอชมตอนเสร็จ รอชมตอนต่อไปเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ